ท่านใดตี้ปวดฟัน ปวดมากๆ เดียวเท่านั้นน่ะ อาก๋านปวดฟันจะหายไปเลยเจ้า phatta Supasit สวัสดีเจ้า วันนี้มีดอกไม้มาฝากคุณผู้ชมเจ้า ดอกไม้ชนิดนี้ก็คือดอกแก้วเนาะ แต่ดอกแก้วต้นนี้บ่ค่อยได้โดนน้ำเต้าใดเจ้า เพราะว่าปลูกไว้นอกบ้านเนาะ วันนี้สรรพคุณดอกแก้วเจ้าคุณผู้ชม ท่านใดตี้ปวดฟัน ปวดมากๆ ทรมานขนาดเจ้า บ่ว่าจะเป๋นแมงกิ๋นฟัน หรือว่าปวดเหงือก ปวดเป๋นรำมะนาดแบบนี้นะเจ้าเนาะ เกี่ยวกับฟันทั้งหลาย วันนี้ดอกแก้วแบบนี้ช่วยท่านได้เจ้า เฮาจะใช้ใบของเปิ้นแบบนี้เจ้า นี่เลย เก็บใบแบบนี้เลยเจ้า รูดมาแบบนี้เลยเนาะ เอาเฉพาะใบเจ้าคุณผู้ชม เนี่ยเจ้า ขนาดนี้ เอาไปล้างหื้อสะอาด จากนั้นเฮาก็เอาไปตำ ตำ ตำเจ้าคุณผู้ชม ตำในครกหินเนาะ ตำหื้อแหลกเจ้า แล้วเอามาโปะบริเวณตี้ท่านปวดฟันนะเจ้า โปะลงไปเลย สักแป๊บเดียวเจ้าคุณผู้ชม อาก๋านปวดฟันปวดเหงือกหายแน่นอนเจ้า เพราะว่าใบดอกแก้วนั้น เนี่ยเจ้า ถ้าเฮาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนั้น สักพักนึ่งลิ้นเฮาจะชาเลยเจ้า จะมีอาก๋านชาๆ เหมือนเป๋นยาชาชนิดนึ่งนะเจ้า กลิ่นเปิ้น รสชาติเปิ้นเนาะ เวลาเฮาโปะเข้าไปมันจะชาๆ เจ้า ถ้าเฮาเคี้ยว ท่านใดเคี้ยวได้ก็เคี้ยวนะเจ้า แต่บางท่านถ้าเคี้ยวแล้วมันจะลิ้นจะชาไปหมดเนาะ เฮาก็ใช้วิธีตำนะเจ้า ตำเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปโปะบริเวณตี้เฮาปวดฟันปวดเหงือกนะเจ้า ปวดตรงไหนโปะตรงนั้นเลยเจ้าคุณผู้ชม แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ อาก๋านปวดฟันจะหายไปเลยเจ้า สูตรนี้ดีแต๊ๆ เจ้าคุณผู้ชม เฮาใช้ใบดอกแก้วนะเจ้า จ้วยเรื่องอาก๋านปวดฟัน จบปัญหาฟันทุกอย่างด้วยใบดอกแก้วเจ้า ขอบคุณสำหรับก๋านติดตามฮับชมเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อพัดตวยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า